เห็นมาด้วยกันเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงเยอะสุดเลยนะ
ครับ ผมพลทหารยาโลเกษขออนุญาตเยี่ยมญาติครับ
เร็วเร็วเลย
ครับ9 10
คุณพ่อนี่ทหารเก่าหรือเปล่าครับเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกับผมนะครับจ่าสิบเอกวรากรยิงสังรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพาทุกท่าน มาชมภาพบรรยากาศการเยี่ยมญาติทหารใหม่นะครับของน้องๆทหารใหม่ ผลัดที่2/67นะครับของหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารม้าที่ 20 กรมทหารม้าที่ 5 รักษาพระองค์นะครับ เรามาดูกันว่าบรรยากาศหลังจากที่น้องๆนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
จากบ้านจากครอบครัวมานะครับ
ได้เท่านี้
มาฝึกทหารใหม่เป็นระยะเวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ
ถือว่า เยี่ยมแล้วครับ
เขาได้กลับมาเจอครอบครัวอีกหนึ่งครั้งนะครับครอบครัวจะเห็นไปถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับพัฒนาการต่างๆบุคลิกภาพของน้องๆนะครับ ไปในทางใดบรรยากาศจะเต็มไปด้วยความสุขความภูมิใจ และเต็มไปด้วยความสนุกสนานขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับเชิญครับ บอกน้องว่ามีโอกาส ทำไปไม่ต้องอาย นะครับไม่ว่าจะเป็นกอดแม่หอมแม่บอกรักแม่กราบแม่อะไรต่างๆนะครับก็คือทำไปเรารู้มาแล้วเราผ่านความเหนื่อยความแบบว่า รู้สึกเสียใจท้อรออะไรต่างๆเราจะเห็นภาพคนที่เรารักลอยมา คนพวกนั้นแหละคือคนที่เรารักจริงๆและเราจริงๆมีโอกาสทำดี ครับคุณผู้ชมครับ ก็น้องๆทหารใหม่บางส่วนนะครับก็จะมีญาติที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาเยี่ยมนะครับ ส่วนน้องๆบางคน อาจจะไม่มีญาติมาเยี่ยมในวันแรกวันนี้นะครับ ด้วยสาเหตุใดๆก็ตามอาจจะเป็นเรื่องของความไม่สะดวกติดภารกิจต่างๆนะครับแต่ทางเรานะครับก็จะไม่ทิ้งโอกาสให้น้องได้พูดคุยกับญาตินะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องนะครับติดต่อวิดีโอคอล คุยกับ
ช่วงฝึกอยากให้ทางญาติๆพยายามให้กำลังใจครับ ก็เข้าใจสภาพจิตใจน้องๆ มันจะ ค่อนข้างจะ ท้อ ครับเพราะฉะนั้น แต่ผมพยายามบอกครูฝึกอยู่แล้วว่านโยบายของผมเนี่ยการฝึกทหารเนี่ย พยายามคิดอยู่เสมอว่าทหารเนี่ยมันคือลูกน้องฝึกลูก การฝึกลูกการสอนลูกการสอนน้อง เราอยากให้น้องอยากให้ลูกเราได้ดียังไง
มากันเยอะแล้วทหาร ไม่ลำบากจะมาก่อนโอ้โห นอนไม่ได้นอนไม่หลับเดี๋ยวจดหมายมาอีกแล้ว เดี๋ยวจดหมายมาอีกแล้วส่งทั้งคืนไม่รู้ที่ส่งที่ไหน บอก
เพราะแต่ก่อนมันไม่ค่อยไม่มีการเยี่ยมญาติครับ
ใช่ใช่ไม่มี
มันก็จะส่งจดหมายก็คุณพวกครูฝึกเขาก็จะ เหมือนกับฝึกวินัยฝึกความอดทนฝึกสภาพจิตใจอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ใช่
ดีขึ้น ตอนนี้เดี๋ยวสักพักพุงหายกล้ามจะเริ่มมา อันนี้มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย บนครับ บนนะครับ